ฝันว่าเห็นลูกกระพรวนหรือกระพรวนหรือได้ยินเสียงลูกกระพรวนดังถนัดชัดเจน ถ้าในฝันเห็นกระพรวนนั้นสวมที่เท้าเด็กเล็กๆ หมายว่าจะได้รับข่าวดีหรือโชคดีในไม่ช้า ถ้าเป็นหญิงตั้งครรภ์หมายว่าจะได้บุตรแสนดีน่ารัก ถ้าเป็นผู้ชายที่ฝันจะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคลงทุน เลขเสี่ยงโชคลงทุน 12 14 16 112 146 126 ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมาก สวัสดีครับ